ใบไม้เปิงเลย
เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว โอ้ย เอาเป็นหมู่เลยบัดนี้ โอ้ย
ใบไม้เปิงเลย
พี่แม่นหมดครับ พี่ก็แม่น พี่ก็แม่น นี่ก็แม่น แม่นแม่น พุ้นพุ้น ทางพุ้นก็แม่น พี่ก็แม่นครับ พี่ นี่ คู่นี้แดงงามๆ ครับ ไม้เพิ่นก็หนาแฮงนะครับ
มันจุ่มหน่อยเพิ่นเนาะ
ฝนเพิ่งมา ปวกบ่ทันทำงานอยู่ จุ่มที่สามครับ โอ้ มื้อนี้ลืมยากันยุง
โอ้ เพิ่นแล่นหลายเขา หัวเห็ดออกบ่
แต่ผมนี่ได้เต็มตาเลยพี่น้อง หมู่ใหญ่แฮง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน FC เก่า FC ใหม่ นี่พาพี่น้องเลาะป่าอีกมื้อหนึ่งครับ
แม่นจ้ะ
ว่ามื้อนี้สิหมานบ่ ที่แน่ๆ ครับมา
พอแล้ว
หมานแล้วครับ
แดงจึ่งขึ่ง
กอแดงครับ มันสิหมู่ใหญ่บ่ สิพอแกงบ่ครับ หุมนี้ครับ หมานแล้ว หมานแล้ว เริ่มออกแล้วครับ
ลุยเลยจ้ะ
ดอกแรกแหกหมานวันนี้ครับ
หมาน กอแดงจ้ะ
เป็นเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ ฮ่มนี่พอแกงบ่ เก่าเพิ่นออกหมู่ใหญ่อยู่เด้
แม่น ฮ่มนี่เพิ่นเคยออกหมู่ใหญ่
ทุกคนแม่นบ่ งาม
ๆ จังเลย
สองสาม มากำลังงามเลยครับ ดอกบางใหญ่ครับ
เธอเหลืออยู่เนาะ
ดอกใหญ่ๆ เลยครับ สุดยอด นี่ดอกนี้ สอง สามพุ้นแหละ แต่ดอกใหญ่สิได้บ่บุพูนดอกใหญ่
นี่ของกิน
นี่ดอกน้อยอยู่ใต้ใบตองอีก
ของปลาเพิ่นกิน
นั่น ผุ ผุบ่ได้ ผุ เอาผู้บ่นี่ก็สองดอกแล้วมั้ง ใต้ใบตอง สองดอกหรือดอกเดียว สอง
ผุ
ว่าแต่มาทันอยู่ ยังมาสายอยู่ตัวนี่
เพ่ง ใบไม้เปิงเลย
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วอุ้ย เอาเป็นหมู่เลยบัดนี้ อุ้ย
ใบไม้เปิงเลย
พี่ แม่นหมดครับ พี่ก็แม่นพี่ก็แม่น นี่ก็แม่น แม่นแม่นผุดผุด ทั้งผุดก็แม่นพี่ก็แม่นครับพี่
พี่
นี่ใต้
ไต่ใบไม้เปิงเปิง แม่นหมดแหละ
เอาเก็บบัดนี้เก็บ เลยครับบัดนี้ แต่ห่มนี่ดอกบ่ใหญ่คือห่มบางหนึงเนาะ
แม่น
อุ้ยตัวนี้ขาขาว แต่ดอกใหญ่บางหนึงขาเพิ่นอมแดงนํครับ
ห่มหนึ่งดอกใหญ่
ดอกใหญ่ ห่มนี่คิดว่าพ่อแกงเลยครับนี่
พอคือห่มนี่ของเนาะตะเพียงเนาะ
คิดว่าพ่อแกงห่มนี่
พี่ดอกพี่
ไต่ใบไม้นี่ ไต่ใบไม้นี่ก็มี ยาวเลยครับซอสนี่ ดอก
ดอกนี้เขา อุ้ย พี่
สอง
โอ้บ่แม่นเจ้าเหยียบหมดล่ะติ
ยังอยู่เหยียบบ่หมด
โอ้โอ้ ตาเพ่ง
พี่สีสดครับ สีสดสดมันสามสี่คนละเปิดใบตองขึ้นเอาดอกเดียวนี้ก่อนก็ได้นี่เอาเดียวนี้ก่อน นี่
อู้ งามแท้
งามคักเลย นี่ไปเปิดใบตองขึ้นนี่สองดอกอยู่ทางในพุ่น นั่น เดี๋ยวนั้นใช้กระลมหมด
โอ๊ะ
นั่น
หลายดอกอยู่ สี่ดอก บ่มีขี้ดิน
แจ่มคักเลยครับ
สวย
แต่งาม ตรงนี้หาครับ สวยๆงามๆครับ สีแดงจึงครึ่ง นี่พอแกงเลยครับ รุ่นสิหมู่ใหญ่เครื่องตาบ่ ตุ่มน้อยๆ ก็มีครับ
ถอดถุงมือแล้วเด้อ บ่ถนัด
นี่ทางพี่ดอกไง
สวยครับ
สีจางๆ ก็มี สีแดงเข้มก็มีครับ ที่มันเกิดแต่เมื่อวานที่เกิดก่อน แปะกระตอง เอาไปดีๆ เพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้กระตอง
สิเหยียบเนาะ
ดอกใหญ่ได้บ่ มาสั่งนี่ผัดสีสีดเนาะ
ไว้ต้นไม้ใหญ่
ไปทางนั้นผัดสีสด
บ่ค่อยถืกแสงแดดก็สีนี่ล่ะ
แม่นบ่ สีสด แม่น สีสดบ่มันขาวอมแดงติ
ดอกยังบ่ได้
เอาทั้งศอกคุณก่อน
เพิ่นบ่ถืกอากาศเนาะ
เอาทั้งศอกคุณก่อน อลังการ อลังการอีกแล้วครับ อลังการเห็ดกอแดง เออ ข้างกระตา ข้างกระตา <laughs> เออ ได้อยู่
ได้อยู่จ้า กำลังเก็บ สวยๆ เลยจ้ะนี่
ก็เห็ดนี่เนาะ
กำลังออกเนาะ
ทั้งพี่ ทั้งพี่
หาแต่เห็ดเด้
มันสิเฒ่าแฮง
ได้ข้าวแล้วบ่ ตุ่มงามๆ เห็นบ่
เห็น เดี๋ยวมัน เหยียบ โอ้
สอง
เห็ดปวกก็สิเริ่มออกแล้วเนี่ยนี่
เราเพิ่นมาซ่อมเห็ดปวก
จอดเพิ่นมาซ่อมเห็ดปวก
แสดงว่า ใกล้จะได้เก็บมันเห็นขาสองขาสอง แล้วเห็ดปวกก็จะใกล้จะได้แล้ว ใกล้จะได้เลาะได้เก็บแล้วพี่น้อง คู่นี้แดงงามๆ ครับ ไม้เพิ่นก็หนาแฮงนะครับ
แม่น มุมหน่อยเพิ่นเนาะ
ฝนเพิ่งมา ปวกบ่ทันทำงานอยู่ จุดนี้สามครับ มื้อนี้ลืมยากันยุง
โอเค
มันแดงใจไว้อยู่
ใบไม้หนาเนาะ
สามสี่ต้น พุ่นข้างหน้าก็มี แดงๆ อยู่ครับพุ่น แต่ใบไม้เพิ่นหนา
เสียงรถเพิ่นแล่นหลายเขา หัวเห็ดออกบ่
แต่ผมนี่ได้เต็มตาเลยพี่น้อง หมู่ใหญ่แฮง เห็นแบบสามดอกพี่น้อง เปิดแฮงเพิ่นก็ล้มพี่น้อง ใบไม้เพิ่นหนาแฮง บ่เปิดก็บ่เห็น
ใบไม้เนาะ
ดอกหนึ่ง ห่มเดียวขึ้นสองสี <laughs> โอ้
สามดอก
ลักษณะเป็นใบไม้หนาแฮงพี่น้อง
เปิดก็บ่เห็น
อุ้ย สามตุ่มครับ ดอกใหญ่ครับ
อุ้ย ขาใหญ่ครับ
บ่ทันหมดห่มอยู่พี่น้องเต็มตาละ ทางใดก่อน เนาะ
เอ๊ะ เจ้าพี่เลย แต่มันแดงงามดิ โอ้ย
เปิดใบไม้ขึ้นอยู่ใต้ใบไม้ จุดหน่อยก็มีหัวมือ อลังการอีกวันแล้ว แต่นี่มีบ่ตัวเคลียร์ไปถมมีบ่ทั้งหน้า เครือใหม่เด้อ เออ พูนดอกหนึ่งงามๆ ฝากดอกเข็มไปพุ่น
เห็นเลย
มีสี่ดอก งามแข็งๆเลยครับ
สีเนาะ สวยจัง
กระดอกแข็งๆเด้อครับ ที่นี่สีบ่แดง เป็นสองดอกครับ
เขียใบตอง นอนละมองละมอง
สรุปความหมานของเฮามื้อนี้ครับ มาพ้อเห็ดห่มเดียว พูนกะต่าเลยครับ นี่ถือว่าฟลุก ถือว่าหมาน คาดบ่ถึงว่าสิเข้าไปพ้อครับ เลาะมาสองป่า เข้าป่าที่สาม เข้าไปพ้อละแดงจึ่งขึ่งอยู่ครับ สุดยอดอลังการอีกคลิปแล้วครับนี่ พ้อห่มเดียวพูนกะต่าเลย ห่มเดียว 100 กว่าดอก พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ถือว่ามันอีกคลิปหนึ่ง สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ หมานคัก